บัดนี้ เกิดกับตายนายกับข้าก่อกันมา แต่ลูกจอม โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองมาตายนั่นบ่พอ มันอะไรกะบ่เห็นดอกเด้น้อ เนี่ย แม่เอ้ยแม่เพิ่นยังว่าจะเป็นนายหรือเป็นเจ้า เนี่ยเหลือเป็นสงฆ์ บ่สง ข้าเป็นชาวไร่ชาวนากาสิกรรมดอกตำต่อยกะหามุมดอกมิ่งมอนเนี่ย คือเพิ่นว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่นเล่นเห็นพวกดังละครหนังบ่ได้น้องเนี่ย แนวหมู่นั้นสายยังก็แสดงแต่งมาได้เป็นเรื่อง เนี่ย บาดบางพวงพองชาวบ้านใช้นี่แล้ว ตายจนมืดตายจนเสียง เหลืออยู่เพียงแต่ซากเท่าเดิม วังคลองเอ้ยตายจากพ่อจากแม่ตายจากโลกและเต่าจากของเขาที่แต่งมา หนึ่ง ลานางเอ้ยเจ้ามาตายไปแล้วโลดบอกคือตั้งแต่ตอนเจ้าไปคา ยังมีมึงที่กลับมายังมีมือที่ปืนตื่น แม่สมัยเอ้ยบัดป่าไทยยังเอินเปิ้นไปหาเที่ยวข้างก็ยังคงนกดาวมา วังฟองเอ้ยขันมาเจ้าไปไง ยังสิได้กลับมานอนละลาม กันพ้องพ้องไปนะ ยังสิได้กลับบ้าน เกินว่าทรมานไง แนวลูกแม่ลูกพ่อมาตายบ่มีมือเจ็บปืนตื่น โอ้ยเดี๋ยวน้อบ่มีมือว่าสิเปลี่ยนขึ้นมาได้ดอกดังลัง เนี่ย วางทองเอ้ยคุณพ่อสำรองแม่สมหมาย พ่อสมศรีคิดนอดหลายตั้งแต่คาง แต่เขาบ่ทันตายลูกเมีย เคยอาศัยไผ่พิงเพื่องกันกยันสวย ตั้งแต่เข้าว่าท่านมวย การงาน เจ้ากะบอกขันก่อหวงของ แม่ของเจ้าพี่น้องของเจ้ามากินหอดเด้นอน เคยกินข้าวดอกความผ้าเคยกินปลาดอกความถ้วยเคยกินกล้วยดอกความหวี พวงทองเอ้ยแม่ของเจ้าพ่อของเจ้า มาคิดเห็นตั้งแต่กี้ แต่โลกแม่ยังเป็นเด็กเด่น แม่เคยบายแพ้พลาดกะพาดพี่ยุงหิน โลกแม่กินบ่เป็นละแม่สมหมายก็ยังก่อน ว่างทองนอน มาหลับว่าสมศรีก็ยัง ก่อน ละนางเอ้ยถนอมเลี้ยงออกจนใหญ่ยามลูกแม่นั้นใหญ่แล้วมาตายจ่อยจากไป พวงทองเอ้ยไปตั้งแต่คนพ่อสมศรี แม่สมหมายตา ทองคำนี่ละไว้ ตาสำรองนี่ละไว้ให้ไงหำละกำอกแน่นอน หาความสุขบ่ มีเลย แต่เจ้าตายไปแล้ว ตกกลาง แม่กับฟันเห็น กลางเป็นมา แม่สมหมายเบิ่งแต่ลูกลูกแม่ ว่างทองเอ้ยญาติพี่น้องของเจ้ายกมาจูบข้างขวาย่อมาจูบข้างซ้ายบ่ายแล้วบ่อยากฟัง ในนี้คุณพ่อ สมศรี แม่สมหมายพ่อทองคำพ่อสำรองพ่อเกษม พ่อธรรมาตลอดเมื่อทุกคนโยนีกิจนอดหลายจังได้สร้างโอเทศทวนกุศลหา ให้เจ้ามา ร้องรับกาส่วนบุญน้ำด้วย ว่ามา เด้อ ว่ามาเด้อ ของของเจ้าบันเต ย แม่นวิญญาณของเจ้า นางเนาเรียนไหนก็แล้วญาติลานางเอ้ยอยู่หน้าโลกเหลือฟ้า ฝ่ายโถเจ้าดอกรับฟัง ในมีนี้ญาติมิตรทั้งหลาย ลานางเอ้ยกินวัดหลายเหลือเกินจึงได้รอรอคอยทาง ว่ามาเด้อ มาเด้อ ทองเอ้ย ว่ามาเด้อพวงทองเอ้ย ลานาง ในมีนี่ แม่นวิญญาณของเจ้ามาทางกรรมทางใดน้องตาตาม สร้าง มาบ่เห็นรูปร่างของเสื้อกะบอเตียมเนี่ยหรือว่าไรเม นี่เป็นมือแม่นมาใจ เนี่ย แนวใดใด ญาติพี่น้องของเจ้าเปิ้นกามา คบกันแต่งมารอถาม เนี่ย ว่ามา เด้อ ว่ามาเด้อ วันทองเอ้ยเอิ้นซอยแน่เพียง วังทองสาบันชัยเอ้ย ในมือนี้แม่นวิญญาณของเจ้า เนี่ย มาฮอดแล้วเจ้าก็อย่าได้มีญาณในเดินผ่านมาทางไหน เนี่ยอย่าไปมัวเมาลอกกันโยตามใส่หัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมันสิขามเนื้อละลาม ลากำเอ้ยมาฟังเทศฟังธรรม น้ำคนตา จำร้องแม่สมหมายพอ สมศรี ญาพี่น้องกันโยนี่กันโตเจ้าอย่าโยนาน ว่ามาเด้ มาเด้อพวงเอ้ย ลานางเอ้ยกันจะมางอดน้ำ ให้เจ้าขี่เหือมาดอกเด้อ กันเจ้ามาบ่ได้ ข้าน้ำนั่นแล้วให้เจ้ายังลอยคว้ามาแน่เด้อ ว่างคลางเอ้ยกันเจ้ามาหอดแล้วอยากกิน แม่ สมหมายกะสิเลียนไปหาขันเจ้าอยากกินปลา พอสมศรีกะสิเลียนไปแต่ง นี่อยากกินรอมอยากกินแจงเนี่ยไรเองตาทองคำตาสำรองตาเกษมกสินาใบตอนในมาทอนอย่าโยดน ว่ามาเด้อ เอินไปกันแน่ โอ้ยเด้อ ในตอนนี้ดวงวิญญาณพวงทองจ้าวันใสเธอจะมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวญาติพี่น้องกระสมเสียน ลูกเด้อแม่ลูกขึ้นหาไปมาโผกแขนเด้อแม่เด้อ ลูกแต่แม่แม่หาเอาไปมาของแขนของหลวงพ่อ ไปโผกแขนเตรียมไว้บ่ แจกลูกหลานโอละสามเซนสามเซน แม่สมหมายเอ้ยกันแม่ผูกตั้งแต่ปลาย พวงทองกะสิของตั้งแต่ปลาย ย่างไปใส่กะสิของตั้งแต่ปลาย ทุนสิ กะบ่มี ความเบาว่าคือทอดลูกทอดลูก เมื่อเท่าไหร่แม่ก็บ่ว่า บัดยามผูกแขนผูกตั้งแต่ปลายอันพวงทองรับบ่ได้ ลูกเด้อพี่น้องมาช่วยกันเด้อเดี๋ยวโจรชาติ โอ้ยจังหวะนี้มือนี่ไปพวกแขนกำลังเริ่มมาพันแขนกะคองคอมาพวกแขนหลวงพ่อเป็นตัวแทนพวงท้องนี่ละไว้ให้น้องข้างดอกโยน้ำลาที่กาลองลำจังปล่อยปล่อยแล้วไป เหมือนเศร้ารับกุศลผลบุญจังปล่อยขึ้นดอกเมื่อบ้านเนี่ยพวงท้องเอ้ยสุขสำราญเด้อเจ้าแนวใดดีก็ได้ว่า อนาคตข้างหน้าเป็นน้องฟ้าดอกบอนสูง ขันแม่เจ้าตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์เดินลันลา ขันแม่เจ้าถึงสุขไก่สุขยิ่งยิ่งให้สมดังใจปองให้ได้ไปเมืองเมือง โอ้ย โอ้ยโยสวรรค์บนป่า เทวดามาล้อมกันเป็นแก้วทันทีบุญจะมีมากล้นกันไปนาโยสบายและนางเอ้ยศาสตร์ที่มาไปนาปะเสียนลงมาโปรดกันแม่นโทษพวงท้องบ่มี ก็มาเป็นลูกของแม่สมหมายลูกของพ่อสมศรี มาเป็นญาติเป็นน้องของเจ้าดังเขา เด้อ เจ้า หนึ่ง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 ยา ดวนกายแล้วลันนา ลา นางเอ้ย โอ้ย โอ้ ยเนี่ยโโอ้ ยโอ้ย น้อมนอ อ้าวบัดนี้การแค้นวิญญาณก็เรียบร้อยการผูกแขนก็ยังอยู่ ยังบ่น้องผู้บ่ทันลุกโยกันยังกะจิทาเมิดแล้วกะจิ กะจิเต้า เนี่ย แล้วเมื่อนี้ญาติพี่น้องทุกท่านก็คือดังเดียวกันดอกแม่เด้อ เด้อแม่เด้อพวกมาฟังเทศมือนี้ แถมสมพานกันอีกด้วยทำบุญกันอีกต่อไปพบได้พองกันเข้านาโยสำบาย แม่เอ้ยแม่กันพวกโมเจ้านอนความจะพันพ่อเพพายพวกโมเจ้านอนนายจะปันละพ่อเพเป่าถึงแม่ เจ้ากระเป๋าเจ้ารวนแต่ โอ้ แล้วอีกจังดังแน่เด้อ พ่อสมศรี แม่สมหมายพ่อสำรองเอ๋ยบุญของเจ้าเมื่อนี่ไก่ดังตึง ตึงให้คนซาปอง ปอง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 ฟ้ากระเดืองในเมืองไทยดอกแน่เด้อได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงสายป่าให้พระลาน้ำยูกุศลโสกว่าพระลามีมากล้นกุศลสร้างดอกต้องตามแม่เอ๋ยแม่ลูกหลานเจ้าก็ได้อย่ามาทำกันค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายแม่นสิค้าสิขายค้านั้นได้ไก่ได้ดอกนอนแบงดอกหอมเงิน เนี่ยมาเจ้านอนความยาปันพ่อปีพายกันทำบุญหลายๆไก่ได้กันมากล้นกุศลมีกันมากนี่ แม่เอ้ยแม่รวยคุณงามความดีที่เจ้าทำไว้แล้วน้อไว้แล้ว ให้เป็นแก้ว เนี่ย ว่าหน่วยใส่แล้วลานา สาธา คือสิเมิดแล้วล่ะเนาะ ผู้ใดก็นั่งอัดดังพะวอแพแวอยู่ ยังบ่กันยังกันลูกเด้อแม่เด้อเสียถากันเมิดแล้วก็สิเศร้า โอ้ เนี่ยโอ้ โอ้ย โอ้ยน้อยน้อมน้อ แล้วพวกโยมแม่พ่อโยนี่ก็คือดังเดียวกันเด้อแม่เด้อพอที่ทำบุญแล้วพระลามีเด็กคำทรงสื่อจังดังปงปงดังสถานตัวกาบานน้อแม่น้อขันแม่นเจ้าไปหน้ามาหลังกะตามสร้างแม่นสิยืนสินั่งสิลุกเดินกายได้กันบุญทอนดอกลัง หนึ่งลูกหลานพ่อหลานแม่ก็ได้พอจะทำการค้าหากำไรก็ได้ง่ายง่ายขายเพชรย่างไก่ย่างจะต่างนั้นในลังโฮมขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมสิงคโปร์ขนมปังกระตัวดินเลืออ้อยสิไก่ร้องไก่ซอยหน้านี้กาเสียไม่เงินนี่ไหลเล่น เล่นเล่นเล่นข้าวสองเจ้าโพละแสน สองแสน สามแสน สาธุเอานี่เด้อ สี่สาม แน่เด้อ นิ่ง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 แล้วบัดนี้จะมาสมควรแล้วนะได้ดีก็ได้บางสิได้ลาพวกพี่น้องดอกขึ้นบันสินสถานแม่เอ้ยแม่จะมีงานหนักนั่นผู้ที่ถือเลขอบตนี่เห็นบ่ขอบคุณได้เด้อจะเป็นฉลาดเนาะสมัยหน้าให้ได้อีกเด้อ เฮ้ยผัวผู้ใดมาฉลาดแท้ แบบผัวผู้ขาซ้ำมาว่ามาฟังเทศนะ โอ้ยน้อแม่มือนี่เด้อแม่เด้ออาจจะมีงานหนา กันหลังมา โทรหาจารย์สำรองแม่เด้อแม่ บอกได้ว่าโทรโทรเบอร์โทรยศใส่ปฏิบัติเนาะแม่เนาะกันบ่สั้นไอ้โยมพ่อโยมแม่กดเข้าไปยูทูบก็ได้เด้อแม่เด้อของอาจารย์มหาเกียว ชื่อว่าอาจารย์นี่ก็ล่ะ ฮะ ช่องฮักอีสานว่าจันว่าแม่ ทักเข้าไปโลดอาจเห็นนั่งถือ เลือกันโตขากะอยู่ในหันละแม่เอ้ย เนี่ย